มีเล็กมีเจอกันยังไงเล่าหน่อยเจอกันหลี่หมิงตอนไปทำข่าว
ตลอด ครับ ตอนไปทำข่าวที่บราซิล2500 2216ครับ 2016ครับที่บราซิลครับ
อ่า ตอนนั้นนั่งปรับทุกข์กันตอนนั้น
ประทับใจ นั่ง ปรับทุกหน้าขับเขาหน้าโรงแรมกัน
<laughs>
บราซิล ก็เดินไปลำบากเพราะว่ามันเปลี่ยวมันอันตรายไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ตามหน้าโรงแรมหน้าที่คนเยอะๆครับ
แล้วตอนนั้นก็ได้พลาดไปได้เหรียญทองแดง
ได้พลาดที่เดียวมันเดียว4 วินาทีสุดท้ายนำมาแล้ว
เออ โอ้แล้วก็เอาบทเรียนนั้น
มาปรับแก้ไข
มาที่โตเกียว
มาแก้ปรับ4 วินาทีสุดท้าย
โอ้คุ้มค่าคุ้มค่าเลยนะ
4 วินาทีสุดท้าย
พลาดทางนั้นเนี่ย
4 วินาทีสุดท้ายพลาดไปเรานำอยู่แล้วไม่น่าจะเข้าไปแลกแต่อยู่เฉยๆวิ่งหนีก็ชนะแล้ว
อืม ประสบการณ์วันนี้ประสบการณ์เขาก็พอนำเขาก็
เรานำเยอะ
เออโหเก๋าเก๋า
ไม่ต้องเที่ยวไปบุกเข้าไปเป็นเสียเวลาถีบฉากถีบฉาก
เออเออให้เจ็บตัวทำไมอืม
ถีบเตะถีบฉากเอาวิชามวยไทยผสมเทควันโดไปบ้าง ปนกันไป
โอเค ที่บราซิลครั้งนั้นเราก็ไปเที่ยวพระเยซูด้วยกันนะ
เรา ไปเที่ยวดูพระเยซูที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ้าวสวยงามนั่ง
อยู่บนยอดเขา
แท็กซี่ไปด้วยกันนั่ง drink กันแต่เที่ยวนี้เดี๋ยวมีโอกาสนะ
ครับ มีโอกาสเชิญ
พี่เล็กโอ
ผม้พักอยู่ไฮบริด
ฮะ
หน้าบาร์กินได้ทุกคืน
<laughs> โอเคโอเคครับได้ได้
โรงแรมไฮบริด
ได้ได้เดี๋ยวนี่เทนนิสมาละ นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศในสถานทูตนะครับ